เกมที่เพื่อนๆคิดว่ามีคนเล่นเยอะที่สุดใน Steam เนี่ยจะเป็นเกมแบบไหนครับ โคตรมันโคตรสนุก Dota 2 Counter Strike 2 ไม่ใช่ครับ และนั่นก็คือเกมนี้ครับ Banana ครับ แปลว่ากล้วยนี่แหละฮะ เกมกล้วยอะฮะ เป็นเกมฟรีใน Steam นะครับที่เล่นได้ง่ายมากครับ เพียงแค่นี้ครับ ลากเมาส์ไปกด แค่นี้นะฮะ ประมาณว่าถ้าเรากดไปเรื่อยๆเนี่ยทุกๆ 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับเราก็จะได้กล้วยมาแบบสุ่มครับ ซึ่งกล้วยเนี่ยสามารถเอาไปขายใน Steam Market ได้ครับ บอกได้เลยนะครับว่ากล้วยแต่ละอันเนี่ยก็ขายได้ประมาณสัก 30 สตางค์25 สตางค์อะไรแบบนี้ครับ แต่มันมีกล้วยแบบโคตร rare นะครับ ที่ขายได้ถึง 40,000 กว่าบาทเลย สิ่งที่มันตลกก็คือ ไม่ว่าคุณจะซื้อกล้วยแบบไหนไปเก็บไว้เนี่ย เพื่อนๆก็ไม่สามารถใช้ที่ไหนได้เลยนะครับ ได้แต่เก็บไว้โง่ๆใน Inventory อย่างนั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเกมแบบนี้มันก็เริ่มผุดขึ้นมาเยอะแยะหมดเลยครับแบบเกมนี้ฮะแมวไม่ก็เริ่มมีคนเล่นแล้วนะ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์ครับ